มาติดตามเรื่องของทองกันหน่อย ราคายังคงผันผวนอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาไปที่ธนาคารกลางของสหรัฐนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย
อืม ค่ะ เดี๋ยวจะประกาศละ
ใช่ว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับราคาทองคำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมาดูราคาทองเมื่อวานนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ ทองรูปพรรณเนี่ยมีการรับซื้อนะฮะตามหน้าจอนี้เลยนะฮะอยู่ที่ 35,944 บาท ขณะที่ขายออกเนี่ยอยู่ที่ 37,200 บาท ทองคำแท่งครับรับซื้อ 36,600 บาทนะฮะแล้วก็ขายออก 36,700 บาท ทีนี้ครับขณะที่ผู้เซ็งเฮงครับผู้ค้าทองรายใหญ่เนี่ยบอกเลยครับบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำนะฮะเริ่มมีการปรับตัวลดลง หลังจากที่มีการรายงานเงินเฟ้อของสหรัฐนะฮะออกมาเนี่ยสูงเกินคาดทำให้นักลงทุนตอนนี้เริ่มกังวลและถึงอัตราดอกเบี้ยที่สูงว่ามันจะอยู่นานขึ้นนะฮะ และในสัปดาห์นี้ครับจะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มีนาคมนี้ สิ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้เลยก็คือการแถลงของประธานเฟดนะฮะและการคาดการณ์ดอกเบี้ยนโยบายของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ครับว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้ ว่าเฟดนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองจากครั้งก่อนหรือ เปล่า
While inflation remains above the FOMC's objective of 2%.
ซึ่งแน่นอน ว่ามันจะส่งผลต่อความ ผันผวนของราคาทองคำในตลาดโลกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องจับตาดูโดยเฉพาะนักลงทุนทุกๆคนด้วย
อืม
ราคาทองผันผวนแบบนี้ศึกษาหาข้อมูลกันดีๆด้วยนะฮะ
ค่ะ